นิว
เจ็บเจ็บเจ็บ เออโอ้ย เอ้ย เฮ้ยหัวหัวเฮ้ย โอ้ยหัวหัวเฮ้ยตายตายวันนี้แหละ เอ้าเสื้อแม่เอ้า หนู ไปแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ย ข้าพวกใส่แม่นะเว้ยเฮ้ย โอ้ยจมูกยิ่งไม่มีจมูกยิ่งไม่มีอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอุ้ยทั้งปอก โอ้ย
โอ้ยคิ้ว
ไอ้นิวร้อง
เจ็บไหม แม่ บอกแล้วเลิกเล่นโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ หายหายหาย หาย โอ้
เจ็บทั้งแม่ทั้งลูก
จ้าจ้า เพียง เพียง เอา
เอา
หนู พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ปากก็เจอคิ้วก็แตกเออ พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วมามาไปไปมาเร็วเร็วเร็ว มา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 ให้แม่กอดมามาโอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บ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 
นิว
หายลูกหายโอ้ไปไป